สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นผลงานชุดของ @ต้อยบ้านนานะคะ @ใบฟ้าค่ะ เลขประชานิยมนะคะ ส่วนชุดเลขดับก็จะมีดับแต้มบนล่างของคนวันอังคาร แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดเด่นบนของแอดมาลีกันก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มาสามตัวนะคะ เลขห้าก็เข้าไปหลักสิบเนาะ สลากออกเจ็ดห้าเจ็ด ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนของแอดมาลีจะให้เลขสามกับเลขเจ็ดส่วนชุดเด่นล่างของเขาแอดยังไม่เจอนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นหลักสิบหน่วยบนของแอดโซยุ แนวทางงวดนี้ของเขาให้มาสี่ตัว ก็จะมีเลขห้า เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขหกส่วนชุดต่อมาจะเป็นหลักสิบหน่วยล่างของเขา ชุดนี้ก็ให้มาสี่ตัวเหมือนกันนะคะ ก็จะมีเลขสอง เลขศูนย์ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสี่ ส่วนชุดดับนินจานะคะ ของโซยุสั่งดับแล้วก็รับกินบนรับกินล่าง แอดได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณของแอดโซยุด้วยนะคะเรามาต่อกันที่ผลงานของมานพกันเลยนะคะ แนวทางงวดนี้ชุดสามตัวพิกัดบนของเขาก็จะให้ หกหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้า สามหนึ่งห้า สองตัวพิกัดบนค่ะก็จะมี หนึ่งห้าห้าหนึ่ง นะคะ ส่วนข้อมูลชุดล่างให้มาตัวเดียวเลยก็คือ ห้าหก กับ หกห้า ค่ะ ของเขาให้มาก็ไม่เยอะเลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดบนดินแผ่นฟ้ากันเลยนะคะ แนวทางงวดนี้เด่นบนล่างของเขาจะให้เลขแปดกับเลขเก้า ส่วนชุดเจาะสองตัวก็จะให้แปดเก้า แปดศูนย์ แปดห้า แปดเจ็ด เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าห้า แล้วก็เก้าเจ็ดนะคะ ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาก็จะเป็นของแอดใบฟ้านะคะ ของอาจารย์กรกรสินธุ์ อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาค่ะ ชุดสองตัวก็เข้าไปทั้งข้อมูลชุดบนแล้วก็ชุดล่างเลยนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เจาะชุดข้อมูลสามตัวของเขาก็จะให้ หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เก้า สองตัวก็จะมี สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้านะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะปังส่งท้ายปีเลยหรือเปล่านะคะ กับของแอดใบฟ้า ตัวเลขของเขาให้มาก็ไม่เยอะเลยเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดต้อยบ้านนาหรือแล้วแต่ดวงกันเลยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาค่ะ ข้อมูลชุดบนก็เข้าไปอยู่สำหรับ เจ็ดห้าห้าเจ็ด นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ของแอดต้อยบ้านนา เลขเด่นบนของเขาจะให้เลขหกกับเลขเก้า เจาะชุดสามตัวก็จะให้ เก้าเจ็ดเก้า สองศูนย์สอง ห้าสามห้า หกสี่หก ชุดสองตัวพิกัดบนก็จะมี เก้าเจ็ด สองศูนย์ ห้าสาม หกเก้า หกสี่ หกห้า สองเก้า แล้วก็ห้าเก้าค่ะ ส่วนข้อมูลชุดล่างของเขานะคะ อันนี้เป็นชุดสองตัวบนล่างเลย เลขเด่นจะให้เลขสี่กับเลขหก ตัวเจาะก็จะมี สองเจ็ด สี่หก หกเจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเก้า ห้าสอง แล้วก็หกแปด ช่วงนี้ของแอดต้อยบ้านนาก็เข้าดีเดินดีอยู่เนาะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นของเลขประชานิยม อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็เข้าไปอยู่สำหรับ ห้าแปด เลขล่างนะคะ สลากออก แปดห้า ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้มาสี่ตัว ก็จะมีเลขหนึ่ง เลขสาม เลขหก แล้วก็เลขแปด เจาะชุดข้อมูลสองตัวก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามเก้า หกศูนย์ หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกเก้า แปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด แล้วก็แปดเก้า ของเขาให้มาตัวเลขก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้เนาะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะ จะเป็นของสองตัวบนนะคะ ของยานทิพย์ วี ไอ พี ชุดนี้ก็จะเป็นตัวเจาะของเขาค่ะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ ตัวเลขให้มาก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ก็อย่าลืมหาเลขดับมาตัดเพื่อลดต้นทุนเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นข้อมูลเลขดับค่ะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ชุดที่เหลือจะเป็นชุดเลขดับนะคะ ชุดแรกจะเป็นดับล่างทุกหลักของแอดสตางค์ แนวทางงวดนี้ของเขาให้เลขหกนะคะ แอดก็ขอบคุณของแอดสตางค์ด้วยค่ะ ต่อมาจะเป็นดับแต้มบนนะคะ สิบหน่วยบนของคนวันอังคาร แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มาอันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ สิบหน่วยบนออกเป็นเลขห้าเจ็ดรวมกันได้เลขสอง ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้มสิบหน่วยบนของเขาให้เลขหนึ่ง ตัวเจาะก็จะมี หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง สองเก้า สามแปด สี่เจ็ด ห้าหก หกห้า เจ็ดสี่ แปดสาม แล้วก็เก้าสอง ชุดต่อมาจะเป็นดับแต้มล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้มานะคะ ก็ถือว่าผ่านเช่นเดียวกัน สลากออก แปดห้า รวมกันได้เลขสาม ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้มล่างของคนวันอังคารให้เลขหก ตัวเจาะก็จะมีศูนย์หก หนึ่งห้า สองสี่ สามสาม สี่สอง ห้าหนึ่ง หกศูนย์ เจ็ดเก้า แปดแปด แล้วก็เก้าเจ็ดค่ะ เอฟ ซี ท่านใดตามหาอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็สามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ